สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมนะผมนัท NT Racing ครับผม วันนี้เราก็มาพามาดูนี่เลยครับผมเพิ่งถอยมาใหม่นะครับผมพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยครับผมเป็นรถไฟฟ้า4ล้อเล็กของเรานะครับผมคันนี้ครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆเลยครับผมก็เหมาะกับการที่เราจะเอาไปใช้แบบ วิ่งในหมู่บ้านวิ่งในซอยหรือวิ่งตามพวกสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เหมาะอยู่ครับผมอันนี้ผมมาในฐานะคนซื้อไปใช้นะครับผมก็คือเหมือนเรามาคุยเล่าสู่กันฟังว่าซื้อมาแล้วเป็นยังไงบ้างที่ซื้อมาเนี่ย มีอะไรใช้งานยังไงบ้างนะครับผม หลักๆเลยเนี่ยรถก็จะมีอุปกรณ์มาให้เหมือนแบบรถยนต์เลยนะก็คือมีไฟหน้าไฟท้ายอะไรครบเลยครับผม ก็จริงๆเลยเนี่ยถ้าถามผมว่านั่งกี่ท่านได้นั่งประมาณ2ท่านกำลังดีนะครับผมก็คือคนขับ1นั่งหน้านะครับผมคนขับนั่งหน้าแล้วก็ผู้โดยสาร1คนนะครับหรือว่าถ้าเกิดตัวเล็กๆหน่อยก็คือแม่ลูกอย่างเงี้ย2คนก็นั่งหลังกำลังดีเลย แล้วก็ รถคันนี้เขาก็ใช้ไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้าล้วนๆเลยนะครับผมชาร์จไฟก็ วิ่งกันประมาณ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้ประมาณ30กิโลอะไรประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ก็มีครบนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเดินหน้าถอยหลังมีสวิตช์ตรงนี้แล้วก็เวลาเราเดินหน้าเราก็บิดเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผมนอกจากนี้ก็ที่เขาให้มาก็มีวิทยุด้วยนะครับสามารถฟัง FM ได้บลูทูธได้ด้วยนะครับผมหรือเล่น MP3 USB ได้อยู่ ครับผมนอกจากนี้นะครับที่ได้มานี่ครับผมมีกุญแจรีโมท เราไม่ต้องเสียบกุญแจขับก็ได้นะครับผมเราสามารถปลดล็อกแล้วก็ขับด้วยรีโมทได้เลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูดีกว่า เอาแบบเราซื้อมาใช้เหมือนคุยเล่าสู่กันฟังนะเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับผมกดปุ่มตรงกลางนะครับ2ทีก็คือจะเป็นการสตาร์ทเครื่อง นะครับผม1 2ปุ๊บพอสตาร์ทปุ๊บเนี่ยครับไฟมันจะขึ้นข้างหน้านี่เลยก็คือเราพร้อมจะขับแล้วครับผมทีนี้เราก็ขับได้เลยแต่เราก็ขึ้นมาปุ๊บมันจะมีเบรกมือครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับเบรกมือ นี่ครับเราก็ปลดเบรกมือก่อนเหมือนรถเก๋งเลย ปลดเบรกมือปุ๊บก็ขับได้เลย เดี๋ยวผมจะขับให้ดูด้วยแล้วก็บางท่านคิดสงสัยว่า สามารถขึ้นเนินได้ไหมเดี๋ยวเราลองให้ถ่ายให้ดูนะครับว่าเนี่ยมีเนินอยู่นะครับผมเนี่ยเราสามารถขึ้นไหวนะเนินที่บ้านผมก็ประมาณนึงอยู่ก็ค่อนข้างชันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู นี่เราบิดขับมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมหลายคนเนี่ยเหมือนตอนที่ผมซื้อเลยถ้าคุยกันตรงๆคือนะครับ เราก็จะแบบว่าเอ๊ะมันจะขึ้นเนินไหวไหมนะนี่ผมจากผู้ใช้เลยนะอันนี้เราไม่ได้แบบว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะก็คือรีวิวให้เห็นเลย ว่าเนินชันประมาณนี้เนี่ยก็โอเคอยู่สำหรับถ้าถามผมนะมันเหมาะกับการที่เราจะเอาไปใช้แบบตามหมู่บ้านตามอะไรแบบนี้ครับก็ เล็กๆกระทัดรัดซื้อของซื้ออะไรสะดวกครับรวดเร็วแล้วก็หนึ่งเลยมันใช้ไฟฟ้านะสำหรับยุคนี้ผมว่าก็ ใครก็น่าจะสนใจอ่ะผมเองก็ชอบอยู่ก็เลย ซื้อมาใช้วิ่งในสวนในอะไรกันประมาณนี้ นะครับผม นี่เดี๋ยวเวลานี่สมมติเราเลิกขับปุ๊บนะครับดึงเบรกมือให้เรียบร้อย ดึงเบรกมือเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็เขาจะมีรีโมทนี่เรากดล็อกจากตรงนี้ได้เลยปุ๊บ นะครับผม นี่ ล็อกปุ๊บถ้าสมมุติใครมาจับรถเราอะไรเงี้ยก็จะกันหายได้ด้วยผมว่าก็เท่ดีตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวสาธิต นี่ถ้ามีใครมาขยับ จะขยื่นรถเราเนี่ยรถ ถ้ามีใครมาขยับขยื่นปุ๊บเนี่ยครับรถจะร้องอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าใครหาอยู่ก็ลองซื้อมาใช้หรือจะลองพูดคุยกับผมก็ได้นะว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ ผมว่าก็เบื้องต้นถ้าเกิดใช้งานเล็กๆน้อยๆก็เหมาะอยู่ครับผม แล้วก็มีกันแดดกันฝนได้ด้วยประมาณนึงถ้าใครหาใช้อยู่ก็ลอง แนะนำตัวนี้ครับผมว่าก็โอเคอยู่นะครับสำหรับรถไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่นนี้ ก็ก่อนจากกันนะผมก็ฝากติดตามนิดนึงนะครับผมทาง Facebook นะครับผมนัท NT Racing หรือทางเพจ NT Racing ของเรานะครับแล้วก็จะมีทาง TikTok ด้วยนะครับผมทาง YouTube ก็มีนะครับมีอัปเดต เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องการเทคนิคการใส่อะไรต่างๆอะไรเนี้ยก็มีเหมือนกันฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับผมก็วันนี้ลากันไปด้วยคลิปสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ